สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เรามาดูกันว่าดวงของคุณในเรื่องของความรักในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 จะเป็นอย่างไรคะ การดูเป็นการดูโดยรวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็ดูได้ทางลัคนาและราศีนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็การคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับ หมอหนิงTarotนะคะ ค่ะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีมังกรในการทำนายดวงความรักของคุณนะคะ ในการเลือกไพ่10 ใบให้กับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะ ว้าว1เหรียญ1เหรียญในเรื่องของความรักคือความโชคดีมากๆนะคะ ถึงขั้นได้แต่งงานเลยนะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของความรัก มีโชคดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักเป็นโอกาสดีๆ ข่าวดีในเรื่องของความรักกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ Two of Cups ในเรื่องของ บางคนบางท่านอาจจะได้เจอกับคู่แท้คู่โซเมตนะคะ2ถ้วยคือความรักที่มันเท่าเทียมกัน เป็นความรักที่ให้และรับเท่าๆกันนะคะ Emperor ความรักที่มันดูเป็นผู้ใหญ่เนาะ ความคาดหวังของคุณอาจจะได้อยากเจอกับคนที่มีอายุ มีผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ Queen of Pentacles The Wheel of Fortune ว้าว ความรักมาพร้อมกับความโชคดี ความโชคดีที่คุณจะได้เจอความรัก คุณอาจจะได้เจอคนรักที่ เหมือนกับเจอแจ็คพอตอะไรแบบนี้เนาะ ความรักที่มันรู้สึกมีความโชคดีอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ The Star Queen of Swords High Priestess แล้วก็ The Moon แต่ว่า ไพ่สรุปดูมันคลุมเครือเนาะ มีความผิดหวังสิ้นหวังหรือ มีความวิตกกังวลในเรื่องของความรักอยู่ในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมามีไพ่ Major Arcana ก็คือ มี The Wheel of Fortune มี Emperor มี High Priestess มี The Moon มี The Star ค่ะ เป็นไพ่ Major Arcana ขึ้นมาถึง 4 ใบเลยนะคะ ถึง 5 ใบเลยค่ะ ครึ่งๆเลยนะคะ ใน จำนวนไพ่ที่ขึ้นมา ไพ่ร้ายๆขึ้นมาน้อยมากๆเลยอาจจะเป็นแค่ความวิตกกังวลของคุณแค่นั้นเองก็ได้นะคะ ขอดูในเรื่องของความรัก ความรักที่ เกิดขึ้นมาหรือ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะคุณจะเจอความรักที่มันดู มีความเท่าเทียมมีความแฮปปี้มีความ สุขสมหวัง เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้คุณอาจจะดีลกับต่างชาติเป็นโอกาสดีๆเป็นโชควาสนาของคุณที่จะได้เจอกับคนที่ มีวุฒิภาวะมีความอบอุ่น แล้วก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเป็นคนที่มี ความรับผิดชอบสูงมากๆเป็นคนที่พึ่งได้แล้วก็ คุณก็แอบหวังลึกๆอยู่ในใจเนาะว่า คุณอยากได้ความมั่นคง คุณก็กลัวในส่วนของ ความไม่ชัดเจนเขาคนนี้อาจจะ มันมีทั้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนานาที่มันเข้ามาประเดประดังมาหาคุณเนาะคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวทำให้คุณวิตกกังวลแล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีความโชคดีแล้วก็รู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆเลย ค่ะเดี๋ยวเราขอดูในส่วนของคนโสดก่อนนะคะว่าความรักของคนโสดเป็นอย่างไรความรักของคนโสด จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะคุณเป็นคนที่ จิตใจดีมากๆเป็นคน friendly เป็นคนที่นิ่งๆแต่ว่ามีความคิดมีความมั่น มีความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความรักแล้วก็มีในเรื่องของการเงินคุณอาจจะมองถึง อยากมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอยากร่ำรวยอยาก มีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักด้วย ส่วนความรักที่คุณเจอมาเนาะเขาก็อาจจะมองถึงในเรื่องของการเงินด้วยเหมือนกันนะคนคนนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือเป็นคนที่มีวุฒิภาวะความคิดหรือต่างๆนานาที่มันน้อยกว่าคุณเนาะเขาอาจจะมองถึงในเรื่องของการเงินก็ได้ที่เหมือนกับหน้าตา ทางสังคมอะค่ะที่มันเข้ากันได้แล้วก็รู้สึกว่า มันมีการเติบโตในเรื่องของความรักเกิดขึ้นเนาะมันมีการได้ เข้าอกเข้าใจคุณเป็นคนที่อ่อนโยนแต่ก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆด้วยเหมือนกันเป็นคนยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความรักถ้ามีความรักเข้ามาคุณก็อยากจะให้มันมีการค่อยๆที่จะ คบกันไปเรื่อยๆเนาะไม่ได้ต้องการความรีบร้อนอะไรคุณเป็นคนที่ สามารถที่จะปรับตัวหรือไม่ก็สามารถที่จะ ทำทุกอย่างให้มัน balance ได้แล้วก็เป็นคนที่ขี้สงสารเป็นคนที่ สามารถที่จะรู้ความรู้สึกเหมือนกับฮีลใจผู้อื่นได้แต่ว่าตัวตนของคุณอาจจะเจอกับสภาวะความเจ็บปวดสภาวะต่างๆนานาที่เข้ามาแต่คุณก็รับได้หมดเลย คุณน่าจะเคยผ่านการมีคู่มาก่อนหรือไม่ก็เป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักเจอแต่ความรักที่มันมองถึงในเรื่องของการเงินมองถึงในเรื่องของหน้าตาเนาะ คุณเป็นคนที่อดทนเก่งมากๆ เป็นคนที่หน้าตึงมากๆเลยในช่วงที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของความรักเนาะ น่าชื่นอกตมอะค่ะถึงจะมีอะไรที่มันไม่ดีแต่คุณก็ด้วยฐานะหน้าตาทางสังคมเนาะ ก็ประมาณว่าเก็บความรู้สึกที่ไม่ดีไว้ข้างในใจแล้วก็พยายามทำให้ความรักมันไปต่อได้ ส่วนในเดือนนี้ ความรักของคุณ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ดูไม่ได้ตอบโจทย์อะไรความสัมพันธ์ของคุณเนาะ คุณรู้สึกมันคลุมเครือ รู้สึกว่ามันอึดอัด แล้วก็อยากมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรัก อยากมีโอกาสในเรื่องของการแต่งงาน คนคนนี้ คนที่เคยผ่านมา ที่คุณคบมา เขาไม่สามารถที่จะให้การตอบรับที่ดีได้ หรือ ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แล้วก็ รู้สึกคุณจะเครียด แล้วก็คิดมากๆในเรื่องของความรักครั้งนี้เนาะ คุณอยากมีความรักที่มันให้และรับเท่าๆกัน แล้วก็เป็นความรักที่มันรู้สึกว่ามันมีการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าในใจลึกๆของคุณก็คือมันไม่ได้รับความชัดเจน แล้วก็ มันเป็นความรักที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเนาะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ ไม่ได้อยากอยู่ในมุมนี้อะค่ะ มุมที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวตนได้ หรือเขาไม่ได้ให้การเปิดเผยกับตัวตนของคุณอะไรแบบนี้เนาะ ในเดือนนี้คุณจะปลดปล่อยตัวเองให้ความชัดเจน แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง คุณน่าจะจบจากเลิกลากับคนคนนี้ หรือไม่ถ้าไม่ได้จบจากเลิกลา คุณก็ จะได้รับความชัดเจน คนคนนี้จะให้ความชัดเจนกับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ เหมือนเป็นโชคชะตาที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ หรือไม่ก็ อาจจะเป็นคนใหม่ไปเลย หรือไม่ก็อาจจะเป็น คนนี้ที่คุณรู้สึกว่ามันยังต้องยืดเยื้อต่อไป เหมือนกับรอคอยคำตอบเนาะ ถ้าเป็นคนเก่าคนคนนี้เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ เหมือนถึงเวลาค่ะ ถึงเวลาที่คุณต้องได้รับคำตอบกับคนคนนี้แล้ว คนคนนี้จะให้ความชัดเจนกับคุณ เหมือนเป็นโชคชะตาที่คุณจะได้เจอเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นชาวลัคนาราศีเมษก็ได้ เขาจะทำให้คุณมีความสุข 3ถ้วย The Star ขึ้นมาอีกแล้ว เหมือนกับว่าจะให้ความรักและความอบอุ่นกันมากขึ้น ฮีลใจกันมากขึ้น แล้วก็มันมีการปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นนะคะ เป็นความรักที่โรแมนติก แล้วก็อ่อนโยนกันมากขึ้น อยู่ในพื้นฐานความรักที่มันไปในทิศทางเดียวกัน 1ถ้วยค่ะ ความรักความชัดเจน ความรักความสมหวัง ไม่ได้เป็นรักข้างเดียวอีกแล้ว เหมือนมีการตอบรับกลับเข้ามาว่าคนคนนี้จะขอโอกาสในเรื่องของความรัก อยากได้ความรักจากคุณแล้วก็ขอโอกาสในเรื่องของความชัดเจน เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณมีความสุข แล้วก็ จะให้คุณค่ากับคุณมากขึ้นนะคะ มันถึงเวลาค่ะ ที่คุณจะได้รับความรักที่มัน มีความสุขสักทีเนาะ น่าจะเจอมาหลายๆรูปแบบแล้วในเรื่องของความรักก็คืออาจจะ เจอทุกอย่างที่มันรู้สึกไม่ดีเนาะในความรักต่อจากนี้ไปคุณจะได้เจอความรักที่โอเคแล้วนะคะ ความรักของคนโสด ในเดือนนี้คุณน่าจะชัดเจนแล้ว และไม่โสดแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาดูความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไรคะ ความรักของคนมีคู่ คุณทั้งคู่น่าจะมองในเรื่องของการเงินเนาะอาจจะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินทองเข้าบ้าน แล้วก็พยายามทำให้ความ รักแล้วก็ครอบครัวมันมั่นคงไปต่อด้วย ไปต่อกันได้ด้วยในเรื่องของการเงินที่มันจะต้องดีกว่านี้ อาจจะ เริ่มคบกันเริ่มสร้างฐานะด้วยกัน พยายามทำให้ความรักมันไปต่อแบบดีที่สุดแล้วก็ เหมือนกับเข้าอกเข้าใจกันมากๆเนาะ คุณอาจจะผ่านในเรื่องราวความรักที่มัน toxic มันมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นผู้นำในความรักครั้งนี้ เป็นคนที่เหมือนกับเป็นคน ตัดสินใจในเรื่องของความรักครั้งนี้ เป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนที่ อาจจะ ออกไปทางแบบ เอาแต่ใจนิดๆก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ ถ้ารักคุณคุณก็จะต้องแบบว่าเหมือนกับ ยอมคุณได้อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าเป็นความรักที่มันมั่นคงนะคะ เหมือนทุกอย่างในเรื่องของความรักครั้งนี้คุณเป็นคน control ได้เนาะแล้วก็เหมือนกับว่า ในเรื่องของการตัดสินใจเขาอาจจะเป็นคนให้คุณตัดสินใจทำทุกสิ่งอย่างด้วย ในเรื่องของเขาจะเป็นผู้ตามคุณอะไรประมาณนี้ คุณเป็นคนเก่งเป็นคนเด็ดขาด แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาโกหกคุณด้วย คนคนนี้จะรู้สึกทำให้คุณมีความสุขได้ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะเป็น โชคชะตาที่คุณและเขาต้องได้อยู่ด้วยกัน อาจจะเป็นคู่แท้คู่ soulmate นะคะ จากที่เริ่มคบกัน แต่ตอนนี้มันเป็นความรักที่มันสุกงอมเนาะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะคะ แล้วก็ หมดปัญหาในเรื่องของความคลุมเครือ หรือช่วงนี้คุณอาจจะเอาแต่ใจมากด้วย High Priestess อะค่ะเป็นอารมณ์ของ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย รู้สึกวิตกกังวลอะไรก็แสดงออกมาอะไรแบบนี้เนาะ เหมือนกับว่า ไม่พอใจอะไรก็แสดงออกมา แล้วก็ความรักของคุณมันมีโอกาสที่1เหรียญขึ้นมาถึง2สำรับเลย โอกาสที่จะแต่งงานก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ช่วงนี้ คุณจะได้เจอกับคู่ทรัพย์คู่โชค The Devil มีความลุ่มหลง มีความเสน่ห์ เหมือนกับหลงเสน่ห์กันมากขึ้น คนคนนี้อาจจะหลงเสน่ห์คุณในช่วงนี้ คุณเป็นเหมือนช่วงนี้คุณจะดูโดดเด่น มีเสน่ห์ มี ออร่ามากๆ แล้วก็ดูสวยขึ้น หล่อขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ โอ้ ดูวิตกกังวล ดูเครียด ดูนอนไม่หลับเนาะ กระวนกระวายใจเมื่อคิดถึงคุณ The Wheel of Fortune รู้สึกว่าช่วงนี้คุณน่าจะได้เจอกับโชคชะตาที่มันมีความรักที่ ต้องมองถึงอนาคตเนาะหรือไม่ก็โชคชะตาความรักของคุณกำลังดีขึ้นนะคะ หมุนไปทางที่ดีขึ้น อะไรที่เคยเป็นประเด็นปัญหาก่อนหน้านี้ มันกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดี แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลงหลักปักฐาน มีโอกาสที่จะได้ มองถึงอนาคตข้างหน้าด้วยกัน อาจจะย้ายบ้านมาอยู่ด้วยกัน ปรับความเข้าใจกันกับบางคนบางคู่ที่มีประเด็นปัญหาอะไรเนาะ มันมีการที่จะ เติบโตขึ้นมากๆในเรื่องของความรัก ก็ประมาณนี้นะคะ ความรักของคุณ คนที่มีความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้มันมีการเริ่มต้นคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็มีการ เหมือนพยายามให้คุณค่าซึ่งกันและกัน แล้วก็จากเด็กถือเหรียญกลายเป็นควีนถือเหรียญ คุณน่าจะมองในเรื่องของหน้าตาทางสังคมด้วยกัน แล้วก็มันมีความรักที่มันเป็น ในเรื่องของการเงิน แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเพอร์เฟกต์มากๆคุณเป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวซื่อตรง แล้วก็เป็นคนพูดตรงๆ ทำอะไรมาคุณไม่พอใจอะไรคุณก็พูดตรงๆเนาะ ความสัมพันธ์นี้มันดูโดดเด่นมากๆ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ อบอุ่น เอาอกเอาใจคุณได้ แล้วก็สามารถที่จะ ปรับความเข้าใจกันได้ หรือไม่ก็คลิกกันลงตัวเนาะ แล้วก็ในเดือนนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเติบโตขึ้นมากๆนะคะ ความรักของคุณสองถ้วยมันมีความรักที่มันเท่าเทียมกันเนาะ พยายามให้ในเรื่องส่วนของความรักซึ่งกันและกันเติมเต็มด้วยความรักซึ่งกันและกัน แล้วก็โอกาสที่จะแต่งงานสูงมากๆเลย เหมือนเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆ มีแรงดึงดูดในเรื่องของความรัก แล้วก็ ทำให้คุณมีความเครียดด้วยเหมือนกัน อาจ จะวิตกกังวลหรือ อาจจะมีคนที่อิจฉาคุณก็ได้ในช่วงนี้ในเดือนนี้นะคะ อิจฉานินทาคุณลับหลังหรือเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบ หงุดหงิดเนาะ คนคนนี้อาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณก็ได้ เป็นคนที่ไม่ชอบให้คุณมีความสุข เหมือนอยากจะทำทุกอย่างให้คุณแบบ ทำยังไงก็ได้ให้คุณไม่มีความสุข แต่ว่าความรักของคุณมันฉุดไม่อยู่ เพราะว่ามันเป็นโชคชะตาในเรื่องของความรักที่คุณจะได้เจอความรักดีๆ คนคนนี้เขาจะให้ความรักคุณแบบโรแมนติกมากๆ มีความ อาจจะพากันดินเนอร์พากันเดินทางอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะมีอายุที่ มากกว่าคุณ หรือเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนชาวต่างชาติก็ได้ ชาวลัคนาราศีเมษก็ได้ เป็นความรักที่มันเป็นความโชคดีด้วยนะคะ The Moon มีความวิตกกังวลด้วยเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็ไม่เหมือนมีคนจ้องจะทำลายคุณไม่ให้คุณได้มีความสุขเนาะ The Moon นะคะ อาจจะเป็นความคลุมเครือ อาจจะเป็น คุณไสยหรือต่างๆนานาที่เขาทำให้คุณอะไรประมาณนี้ก็ได้ แต่คุณ no สน no care เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อาจจะเป็นเทพผู้หญิง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์เทพผู้หญิง องค์ผู้หญิงก็ได้ที่คอยปกปักรักษาคุณเนาะ เขาจะปัดเป่าสิ่งที่มันคลุมเครือ สิ่งที่มันคลุมในดวงชะตาของคุณทำให้คุณ เหมือนกับ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้คุณทำให้คุณได้เจอกับความโชคดีที่คุณกำลังได้เผชิญอยู่เนาะ คุณจะดูเฉิดฉาย คุณจะดูมีความทรงพลัง มีเสน่ห์ แล้วก็ เป็นเดือนของความสุขอะค่ะ อะไรที่มาทำให้คุณวุ่นวายใจหรือทำให้คุณ มีความรู้สึกไม่ดี หรือกังวลใจอะไรต่างๆนานา มันจะคลี่คลายนะคะ คุณจะเป็นคนที่เฉิดฉาย เป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของสิ่งที่คุณทำอยู่ หรือมั่นคงกับคนคนนี้มากๆไม่มีอะไรมาบั่นทอนคุณได้กับคุณทั้งคู่นะคะ คุณจะเป็นสเตรงอะค่ะ เป็นความรักที่มันดูนุ่มนวล เป็นความรักที่มันลงตัว ถึงมันจะมีความต่างกันแต่มันลงตัว เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็ มีความชัดเจนมากๆ ชัดเจนในเรื่องของการ บางคนบางท่านอาจจะได้ แต่งงาน บางคนบางท่านอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอะไรก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณจะได้รับความชัดเจนนะคะ แล้วก็มีความรักที่มัน ให้คุณค่ากับคุณ แล้วก็ เหมือนกับเห็น สิ่งดีๆในตัวคุณ โชคชะตาความรักของคุณกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับโชคชะตาของคุณกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ และความรักมันก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะ ในเรื่องของความรัก อะไรอาวรณ์บางคนบางท่านก็คิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่าเนาะ หรือไม่ก็คิดถึงสิ่งดีๆร่วมกันก็ได้พร้อมสรรพต่อไปนี้ความรักของคุณจะ มีทุกอย่าง ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของความรักการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ก็ได้ คุณจะเป็นคนที่คุมอำนาจเหนือแฟนของคุณหรือไม่ก็ คุณจะดูทรงอำนาจในเรื่องของความรักใครที่มาบั่นทอนความรักของคุณเขาจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลย โภคทรัพย์ ความรักครั้งนี้หรือไม่โชคชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนไปนะบางคนบางท่านอาจจะเจอกับก่อนหน้านี้เจอสถานการณ์ความรักที่มันดูขาดแคลนในเรื่องของการเงินเนาะดูฝืดเคืองดูติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงินตอนนี้คุณกับคู่รักของคุณ คุณจะมีในเรื่องของการ ความรักเติบโตการงานเติบโตการเงินก็ดีมากๆด้วยเหมือนกันนะคะโภคทรัพย์ การเงินของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดีขึ้นมากๆบางคนบางท่านอาจจะได้โชคลาภเงินทองหรือบางคนบางท่านจะมีเงินเก็บก้อนโตเลยนะคะ ชีวิตของคุณต่อจากนี้มันจะดูสบายขึ้นหยุดนิ่งหยุดนิ่งกับปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาเนาะ จะมีความสุขมากขึ้นในความรักของคุณในคู่ของคุณนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะบางคนบางท่านรออะไรอยู่ในเรื่องของการเงินความรัก การเปลี่ยนแปลงตอนนี้ คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในโชคชะตาของคุณโชคชะตาความรักของคุณหรือโชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปคือโชคชะตาของคุณกำลังเปิดเงินเปิดทองเข้ามาเปิดความรักเข้ามาปัดเป่าอุปสรรคออกไปอะไรประมาณนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงTarotด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงด้วยนะคะคลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากๆแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ